เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ มีกิจกรรมใหม่มานะครับ เป็นกิจกรรมแจกคัมภีร์ Cookie Run Kingdom เนาะ ก็นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรอบนี้นะครับ เป็นภาค 5 แล้วนะสำหรับกิจกรรม collab สุดพิเศษนะครับ ก็ เหลือเวลาอีก30 วัน 9 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยเคลียร์ภารกิจให้สำเร็จทุกวันแล้วก็รับของรางวัลนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เล่น dungeon ไคลอนนะครับ 20 ครั้งเนาะ เล่นด่านเนื้อเรื่องหรือหลุมมิติเนื้อหากิลนะครับ 20 ครั้งแล้วก็มีเวลรีน่านะครับ แล้วก็เล่นรอยแยกปัตตภีนะครับผม แล้วก็จะบอกเนาะภารกิจนะครับ ก็มีเคลียร์1ครั้ง 2 ครั้ง แล้วก็ 3 ครั้งขึ้นไปนะครับถ้าเพื่อนๆเคลียร์ตรงนี้ครบนะ 3 ครั้งต่อวันนะครับ ก็สามารถกดรับของได้เลยเนาะ จากนั้นนะครับ รับคัมภีร์ Cookie Run Kingdom และรับรางวัลต่างๆ มากมายนะครับ ตามจำนวนคัมภีร์ ตามจำนวนการเคลียร์ภารกิจสะสมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีนะครับผม 5 ครั้งนะ ได้ EP Booster นะครับ 12 ชั่วโมง 10 ครั้งนะครับคัมภีร์ส้ม 1 ม้วนแล้วก็เหรียญ อันนี้เขาเรียกเหรียญอะไรนะ เหรียญโบราณนะครับเหรียญอ้าวขออภัยฮะ กดทีเดียวหายไปเลยทุกคน เหรียญโบราณนะครับ อีก 20 เนาะ แล้วก็ 15 ครั้งนะครับ 15 ครั้งนี้ก็คือ กี่วันอะวันละ 3 ครั้งใช่ไหม อันนี้ก็ 5 วันเนาะ ได้หินมโนนะครับ 100 ก้อน 20 ครั้งนะครับ ได้นะครับเรนโบว์มอน 5 ดาว 1 ตัว แล้วก็เหรียญโบราณ 30 เหรียญเนาะ 25 ครั้งนะครับ ได้คัมภีร์ส้ม 2 ม้วนนะครับ 30 ครั้งเพชร 150 แล้วก็ 35 ครั้งหินหลอม 1 ก้อนนะครับ 40 ครั้งนี่เลยทุกคนคัมภีร์ Cookie Run นะครับ 1 ม้วนเนาะไปสุ่มกันนะขอให้ได้ 5 ดาวแล้วกันนะครับ 45 ครั้งนะครับ เป็น scroll ส้ม 2 ใบ 50 ครั้ง scroll ส้มอีก 2 ใบ แล้วก็ 60 ครั้งนะครับคัมภีร์ธาตุอย่างละ 1 ม้วนนะครับผม หลังจากคุณเคลียร์นะครับเนี่ยภารกิจสุดท้ายนะ 60 นะครับ หลังจากเคลียร์ได้ครบ 60 ครั้งแล้วนะ คุณจะสามารถสุ่มของรางวัลนะครับ ทุกครั้งที่คุณเคลียร์นะภารกิจครบ 5 ครั้งนะครับ ก็มาสุ่มตรงนี้เนาะ ก็จะมีนะครับสุ่มของรางวัลนะ scroll ส้มนะครับ หินมโน 25 เศษนะ แล้วก็คัมภีร์สุ่มธาตุใดธาตุหนึ่ง แล้วก็สายฟ้า 100 นะครับ เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ ดีมากๆนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำง่ายได้ทำง่ายๆเนาะได้ของรางวัลค่อนข้างดีนะ ก็ขอบคุณเกม Summoners War ด้วยนะครับ ที่อัปเดตกิจกรรมมาให้เรานะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเกม Summoners War นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ